รายงานที่ใช้ในการยื่นภาษี งบการเงิน และรายงานบริหารต่างๆ ในหัวข้อที่ เก้า Bank Statement รหัสเมนู P B S T M E N T พิมพ์ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงกุมภาพันธ์ ในหัวข้อที่ สิบ รายวันเรียงวันที่เลือกพิมพ์ทุกเล่ม รหัสเมนู P G L D I T M หนึ่ง ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในหน้าเมนูหลัก เราจะไปที่ระบบเช็คและเงินฝากธนาคารค่ะ เราจะมาในหัวข้อพิมพ์รายงานนะคะ เราจะเลือกรายงาน Bank Statement นะคะ รหัส P B S T M E N T นะคะ ต่อมานะคะ เราจะเลือกวันที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าแปด ค่ะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด ค่ะ กดโอเคเลยค่ะ กดโอเคค่ะ กดปริ้นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะได้ Bank Statement นะคะ ตั้งแต่วันที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ถึง ยี่สิบแปด ศูนย์สอง ห้าแปด บัญชีกระแสรายวัน ธนชาต สองห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์สามตัว หนึ่งหนึ่ง นะคะ เราก็จะได้ยอดรวมถอนของบัญชีกระแสรายวันนะคะ สี่หมื่นสามพันสามร้อยสามสิบห้า บาท ยอดฝาก สี่หมื่นสามพันสามร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ ไปที่หน้าสองเลยนะคะ เราจะได้ยอดรวมของบัญชีออมทรัพย์ ยอดถอน แปดหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาท ยอดฝาก สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท เสร็จแล้วนะคะ กดปิดหน้านี้ได้เลยค่ะ กดปิดได้เลยค่ะ ในหัวข้อที่ เก้า รายงาน Bank Statement เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราจะทำในหัวข้อที่ สิบ รายการวัน ขออภัยค่ะ รายการรายวันเรียงตามวันที่ เราจะไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ เราจะมาในหัวข้อรายงาน เราจะเลือกพิมพ์รายวันเรียงตามวันที่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเปลี่ยนรายการพิมพ์สมุดบัญชีรายวัน เลือกทุกเล่มนะคะ ตั้งแต่วันที่เราจะใส่วันที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าแปด ถึง สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าแปด ค่ะ กดโอเคเลยค่ะ กดโอเคค่ะ กดปริ้นเลยค่ะ รายการรายวันเรียงวันที่สมุดรายวันทั่วไป เราจะได้นำฝากเข้าบัญชีธนชาตยอดรวม สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบ บาท เราจะได้รายการฝากเงิน บัญชีเงินฝากกระแสรายวัน และบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ได้ยอดรวม สี่หมื่นสามพันสามร้อยสามสิบห้า บาท เราจะได้บัญชีค่าเสื่อมบัญชี ยอดรวม แปดร้อยสี่สิบเก้าจุดสามสอง สตางค์ ต่อมานะคะ ปิดภาษีซื้อ ปิดภาษีขาย ปี ห้าแปด ยอดรวม ห้าพันเก้าสิบสี่จุดแปดแปด สตางค์ ตั้งค่าจ้างเงินสมทบส่วนบริษัทออกให้พนักงาน ยอดรวม หนึ่งพันห้าร้อย บาท ปิดบัญชีสินค้าคงเหลือปลายงวดไปบัญชีต้นทุนขาย ยอดรวม แปดหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท เราจะไปที่หน้าสองกันเลยนะคะ เราก็จะได้ยอดรวมทั้งหมด สามแสนสามหมื่นสี่พันสามสิบห้าจุดแปดสี่ สตางค์ค่ะ ไปที่หน้าสามเลยนะคะ รายการวันเรียงวันที่สมุดรายวันจ่าย รหัสบัญชี หกหนึ่งศูนย์ โซน่า เอส สอง ได้ยอดรวม สามหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบห้า บาท ต่อมานะคะ สี่ศูนย์สอง ต้าเหว่ย เอส สาม ยอดรวม หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท ต่อมานะคะ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง โซน่า เอส สอง ยอดรวม สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ต่อมานะคะ สี่ศูนย์ศูนย์สอง ต้าเหว่ย เอส สาม ยอดรวม สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ นายดีใจซื่อ เอส แปด นะคะ ยอดรวม หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ โซน่า เอส สอง ยอดรวม สองพันสองร้อยแปดสิบ บาท จ่ายเงินเดือนมกราปี ห้าแปด ยอดรวม ห้าหมื่น บาท จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าหักภาษี เราจะไปดูที่หน้า หน้าสี่กันเลยนะคะ เราจะได้ยอดรวมทั้งหมดนะคะ หนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ เราจะไปที่หน้า ห้า กันเลยนะคะ รายการละขออภัยค่ะ รายการรายวันเรียงวันที่สมุดรายวันซื้อเชื่อค่ะ รหัสบัญชี ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง แอล วี เอส หนึ่ง ได้ยอดรวม สี่หมื่นสามพันเจ็ดจุดห้าแปด สตางค์ รายการต่อไปนะคะ สองศูนย์ศูนย์สอง แอล วี เอส หนึ่ง ได้ยอดรวม เก้าพันห้าร้อยสามสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ สตางค์ รายการต่อมา สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง โซน่า เอส สอง ได้ยอดรวม สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เราจะได้ยอดรวมทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองแปด สตางค์ค่ะ เราจะไปที่ที่หน้า หก กันเลยนะคะ สมุดเงินสดรับนะคะ บริษัทมอเตอร์จำกัดได้ยอดรวม สี่พันแปดร้อยสิบห้า บาท บจก เอส เอ็ม อี ได้ยอดรวม สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท บริษัทมอเตอร์จำกัด ยอดรวม หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท บจก เอส เอ็ม อี ยอดรวม ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท บริษัทมอเตอร์จำกัด ยอดรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท บจกไทยเทรดดิ้ง ยอดรวม สาม สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เราจะได้ยอดรวมทั้งหมด เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้า บาทค่ะ ต่อไปที่หน้า เจ็ด กันเลยนะคะ เราจะได้สมุดรายวันขายเชื่อค่ะ เราก็จะได้ตั้งลูกหนี้บจกไทยเทรดดิ้ง ยอดรวม สามหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบ บาท บจกไทยเทรดดิ้ง ยอดรวม ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท บริษัทมอเตอร์จำกัด รวม หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท เราจะได้ยอดรวมทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท กดออกหน้านี้เลยนะคะ ในหัวข้อที่ เก้า และ สิบ เสร็จแล้วค่ะ